ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่สามัญชนนะครับ
เอาอีกแล้วจ้ะ
ช่วงเวลาประมาณ
เอาอีกแล้วจ้าเดี๋ยว YouTube แล้ว
เกือบ 1 ทุ่มนะครับเกือบ1 ทุ่มนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับ การรับชมและการติดตามครับ
โอ๊ต ทำหน้าตาดีๆเลย
กับช่องทางไร่สามัญชนครับเดี๋ยววันนี้ไปเบิ้งบรรยากาศกันครับ ในช่วงเวลาใกล้จะ1 ทุ่มนะครับ พอดีเพื่อนนัดไว้นะครับ
มันมาเป็นแล้ว
อีกเช่นเดิมนะครับหมูกระทะนะครับ หมูกระทะนะครับ
จ่อยอยู่
จะมี
กูอยู่นะ
เพื่อนๆนะครับมานะครับ เอาผู้ที่ซื้อหมิวนะครับหมิวเข้านัดกันจักโมง
บ่อยากสิเว้าค่ะ
<laughs> เข้านัดกันนี่เวลา5 โมงนะครับ
5 โมงค่ะ
แต่ว่าเวลาที่เขามาอีกทีประมาณทุ่มหนึ่ง
คุยกับอีมิวเด้อ หาผัวให้มันแน่
ก็โสดครับจีบได้แต่ว่าเวลานั้น สีนัดจังไดก็ค่อยคุยกัน
นะ
บ่ตรงเวลาดอก
ต้องนัดเผื่อเวลานิดนึง
สวัสดีครับครูโป๊สวัสดีครับ
ต้องนัดกันตั้งแต่บ่าย
สวัสดี
สวัสดีครับพี่เบิร์ดครับผม
โมง
สวัสดีครับ
เขิน
สวัสดี FC นะ
งามอยู่บ่ บ่งามรักๆกับงามบ่มาติล่ะ
present ในมิวหน่อยดี
present หมิวหน่อย
ขายเพื่อนหน่อย
ไก่เพื่อน
เพื่อนจะมีผัวแล้ว
อยู่ช่วงเวลา บรรยากาศที่
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวไปฟ้องแม่มิวอีก
สวยงามนะครับมื้อนี้
สวยกูอีกกู
เป็นมื้อที่เดือนบ่แจ้งไปเลยนะครับ
อยู่ทุกเหตุการณ์
เห็นอยู่นะหันก็
จริงเหรอ
ว่า
ครับ
เวลา
กูเป็นแฟน
ตอนนี้ก็
กินน้ำเลยเนาะ
กับไอ้มิว
บรรยากาศสวยงามนะครับ
ผู้ใด
บรรยากาศตอนนี้ก็มี หิ่งหอยนะครับอยู่สวนมีหิ่งหอยนะครับอยู่สวนเลยก็สิชวนเพื่อนๆนะครับ
ทุบน้ำแข็งเมื่อกี้
มื้อใดว่างๆสิพากันมา กางเต็นท์นะครับ อยู่ที่สวนนะครับน่าจะเป็นช่วงปีใหม่นะครับ หรือว่าหลังจากนั้นนะครับสำหรับผู้ที่ดี ผ่านไปผ่านมานะครับ
มาก็
ก็เชิญแวะเวียนเข้ามาที่สวนได้นะครับ
ดออาถอดเสื้ออีก
มื้อนี้อาจจะเป็นคลิปที่ บ่ยาวนะครับสิเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
YouTube น่าจะมี
เอามาให้พี่น้อง
เยอะอยู่เดี๋ยวเข้ามาดูเยอะอุ้ย
ได้รับชมได้เบิ่งกันนะครับ
คนชอบมันเยอะนะ
เอาทีก็
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับ
แต่มันรู้สึกว่าแบบ
ก็ อยู่สวนก็สิบ่น่ากลัวปานใดบ่เป็นตาย้านนะครับเป็นตาม่วนอยู่ฮะ
อุ้ยลง
เออกับ
ม่วนนะครับ
เบอร์โหดในมันตักเอาโหล
เออเบิดจักบาท
แปดบ่
โอ้โฮ
โอ้ยซื้อมาแบบกินสร้างตึกบ่กินซ้ำนี่ แสดงว่ามื้ออื่นก็ต้องมาอีกแม่นบ่มิวมื้ออื่นนี่
คือมีแค่นี้
มาได้บ่ มื้ออื่น
มาจังใดล่ะ
มาได้บ่อืมมื้ออื่น
เขาสิมาจังใดหันซุ่มนี่บ่มาเขาสิมาจังใด
ไปรับก็ได้คันสิมาน่ะ
เออ
เพื่อนสิไปดังให้เพื่อนครับไปรับก็ได้
น้ำก็มาเลย
ในช่องนี่ตอนนี้มีคนเบิ่งอยู่เดี๋ยวเอาคลิปลงก็คนก็สิเบิ่งหลายอยู่ดอก โปรโมตแหน่คืออยากแต่งงานบ่ตอนนี้
นี่ยังวะ
<laughs> อยากแต่งงานอยู่บ่
บ่
สำหรับผู้ใดอยากจีบก็จีบเอานะครับ ผมผู้หนึ่งแหละครับบ่แนะนำ
เรียกว่าแต่ผมผู้หนึ่งนี่แหละครับ
ผมก็เลยแบบบ่แนะนำ
พูดให้จบสิ
แต่ว่าบรรยากาศมันค่อนข้างมืดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยว มื้อใด
มื้ออื่น
มันแจ้งมันยังผมสิเอาคลิปบรรยากาศโดยรอบข้างให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม